ค่ะละลายน้ำพริกค่ะคน ไม่ทันใจเทเลย อันนี้ใส่น้ำอุ่นนะคะ เหลวๆพอวันนี้ เพราะว่าเราจะซาว น้ำปลาร้าไปนี่ก่อน ที่เหลวโพดหรือเปล่า <laughs> จริงไหม เหลวโพดเดี๋ยวจะไม่อร่อย มันจะจางเหม็นอี้ เดี๋ยวตักข้าวแป๊บนึงนะคะ นี่จ้ะทุกคนจ้า พอมันแห้งมันก็ ไง ขาดไม่ได้ค่ะ ซาวเข่าอย่างนี้เลยค่ะ โอ้โหดูลูกสาวลูกสาวเลยมานั่งมองแม่เนี่ย ได้กินหมูทอดอ่ะ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้งบนอนลงงบ งบนอนลงเดี๋ยวมันถูกโอ้ยน้ำพริกแม่ โอ้ถ้วยน้ำพริกหก ยิ่งจะไม่มานี่ลูก มานี่โอ้ยหมาแก่ก็17 ปีแล้ว นอนลงนอนลงลูกนอนลงนอนลงนอนลงไม่ใช่อาหารหนูลูกนะ คนเก่งคนเก่งนอนเนี่ยเดี๋ยวดูสงบของแม่เนี่ย หมา17 ปีนี่ลูกสาวหลวงปู่ดูนู่นวัดสแกอยุธยานะคะ เสียงข้างในเคาะบ้าน <laughs> ในบ้านเคาะไอ้แกะ โอ้ยทุกคนจ้า เฮ้ยฉันอยากให้ได้ กินนี่นะ โดยด่า กินให้ขี้เหม็นตุ๊บเลย <laughs> จับหมาแล้วฉันก็มาจับพักไม่เป็นไรหรอกลูกฉันไม่ได้ออกไปไหน เขาสะอาดกว่าฉันอีก ฉันตกกระปรกทั้งวัน ไม่เอาลูกไม่ลูกไม่ลูก นี่ยอดกระโดน ไม่เอาลูก อ่ะเดี๋ยวไปลงไป ไปเยี่ยวที่แผ่นรองลูกไป คนมาหาหมู
หมดแล้ว
ในบ้านก็เคาะ ในครัวก็วนเอ้า ดีๆแล้ว แม่คิดถึงเขา มานั่งลงนั่งลง นั่งลงคนเก่งของแม่นั่งลงนะคะ นี่ก็ กินไม่ได้แล้วลูกนะ นอนอ่ะนอน นึกว่าก็ที่ไปตั้งแต่ปลายปีแล้ว อยู่ต่อ หลายๆเดือน เขา17 ปีค่ะเขาแก่ เดี๋ยว ไม่เห็นเขากันนะ พี่เต้จะได้กินเขานะ เอาเคาะใหญ่เลยแหละได้กินหมู ลูกกับพ่อลูกนะพ่อเลยนะ หมากวน